สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาเดินชมอาหารภายในงาน วิถีไทยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนชาวบางกอกน้อยนะคะ ไปดูกันว่ามีอาหารอะไรขายบ้างในงานนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไข่ทรงเครื่องนะคะ น้ำพริกหนุ่มทรงเครื่องค่ะ กับไข่ทรงเครื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมขนมถังแตก แล้วก็ เนี่ยก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นร้านหอยทอด หอยทอดผัดไทยค่ะ จะเป็นกระเพาะปลาแล้วก็น้ำยาขนมจีนต่างๆนะคะ ตามป้ายเลยค่ะ มีน้ำยาปูด้วยนะคะ จะเป็นไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มกินกับขนมจีนก็ได้แล้วก็กับจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเนื้อไก่นะคะ ร้านนี้หมูไม่มีนะคะ เพราะบังมาขายค่ะ ร้านนี้ก็จะมีที่ให้นั่งทานนะคะ นั่งทานหอยทอดผัดไทย ขนมจีนค่ะ มีโต๊ะตั้งผักนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะนั่งทานขนมจีนนะคะ มีผักหลายอย่างเลยค่ะ ผักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ซูชิค่ะ ร้านซูชินะคะ ลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นทอด นะคะ ไม้ละสิบค่ะ เริ่มต้นที่สิบบาทนะคะ บางอย่างก็ยี่สิบบาทค่ะ หอยแครง หอยหวานนะคะ แล้วก็เนื้อปูแกะนะคะ จะเป็นหอยนาเสียบไม้นะคะ ร้านแมลงทอดค่ะ เนื้อโคขุนย่างนะคะ เฟรนช์ฟรายค่ะ อันนี้ก็ร้านหอยทอดอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นบริเวณงานนะคะ ภายในบริเวณงานค่ะ ร้านซูชิค่ะ ข้าวหมกไก่นะคะ อันนี้ก็คือบริเวณงานนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ